สวัสดีครับมากับมุมแบบนี้นะฮะแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะครับจะต้องมีขั้นตอนนี้เป็นสำคัญนะครับตอนแรกนะครับสำหรับรถ Honda HR-V คันนี้นะครับลูกค้าบอกไม่ต้องถอดก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราสะดวกถอดก็ถอดเลยก็ได้นะครับคือถอดล้อนะฮะแน่ อย่าเพิ่งคิดเป็นอื่นไกลนะครับคือถอดล้อลักษณะอย่างนี้นะครับคือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเคลือบทำความสะอาดช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกนะครับก็คิดว่าจะไม่ถอดแหละนะครับแต่ว่ารู้แล้วว่ารู้สึกว่าถอดแล้วมันทำงานง่ายกว่านะครับเราก็จะทำการถอดเพื่อที่ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คนะครับซุ้มล้อนะครับปีกนกเพลาเพลนะครับทำความสะอาดหมดนะฮะเช็ดให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่เราจะเคลือบส่วนที่เป็นพลาสติกนี้เข้าไปนะครับก็จะอยู่ขั้นตอนนี้การค่อนข้างนานอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับเคลือบแก้ว Super Coat เนี่ยจะเสียเวลากับขั้นตอนนี้1วันเลยนะก็ก่อนที่มันจะเคลือบได้มันต้องสะอาดก่อนนะครับนี่อย่างเช่นตรงโซนนี้นะคานเนี่ยเช็ดยันข้างบนคานเลยนะ เช็ดยันข้างบนคานเลยนะมันจะมี เช็ดข้างบนเลยนะครับมันก็จะสะอาดถึงในถึงแม้นี่ตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อย อันนี้เพิ่งเริ่มทำข้างหลังนะครับ แต่นี่ก็คือแบบอย่างที่ผมบอกนะครับ เช็ดยันโช้คยศเช็ดยันสปริงนะฮะเช็ดทุกอย่างที่อยากจะเช็ดนะครับเพราะว่าโอกาสในการเช็ดนี่มีไม่มากนะครับนี่ด้วยนะไม้ครับท่อเนี่ย ครับ เนี่ยคานเคินเช็ดหมดเลยนะ ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นะตอนนี้ก็เป็นเสียงของรถมัสแตงนะครับ นี่ครับ มัสแตงก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่อันนี้เข้ามาไม่ทันแน่นนะครับรถของพี่สี่ขอบคุณมากครับ เรากลับมาดูตรงนี้นะฮะ นี่ครับ โช้คพลาสติกทุกอย่างนะครับที่อยู่โซนนี้นะครับจะต้องทำความสะอาดทั้งหมดนะนี่เราพามาดูช่วงล่าง นี่ช่วงล่างจริงๆนะครับ ต้องเนียนนะนี่ สะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอนตรงนู้นด้วยเนาะเนี่ยพลาสติกโอ้ Honda HR-V นี่ diffuser เยอะมากนะฮะโซนนี้ก็จะแบบท่อหลบไปด้านข้างแล้วก็โซนนี้มัน diffuser หมดเลยนะ โอ้ใช้ได้เลยถือว่า เวลาวิ่งเร็วๆนะรถพวกนี้จะวิ่งค่อนข้างดีมากเพราะไม่มีลมงัดใต้อากาศใต้ท้องรถเลยนะครับ รถเป็นรถใหม่มากนะครับก็อย่างที่ผมบอกถ้ารถลูกค้าใหม่ๆอย่างนี้นะก็ทำความสะอาดง่าย แล้วเราก็จะเคลือบได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะฮะ กับรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ กำลังจะ เข้าห้องตอนนี้นะครับที่ได้ยินเสียงอยู่นะตอนนี้ก็คือรถ Ford Mustang นะครับ คันนี้เคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าก็จะมี เวลาของแต่ละคนมาผมอย่างเงี้ยคือมา maintenance นะครับเขาจะจัดเตรียมเวลาของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทุกคันนะครับที่ออกจากร้านเราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในช่วงของ รถเคลือบแก้วหรือว่ารถ อะไรออกไปเงาทุกคันนะฮะแน่นอนครับเพราะว่าเขากลับมาทำงาน detailing กัน นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ ที่ สวยงามนะครับ ที่มาทำการเคลือบแก้วเราอีกนิดนึง สวยเลยนะครับ นี่รถพี่สี่นะครับนี่ยังไม่ทำอะไรนะแต่รถเขาเงาอยู่แล้วว่าเคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากครับ โอเคเรากลับมาที่ Honda HR-V นะครับ เรายังคงทำงานตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เราลองว่าได้เคลือบช่วงล่างแน่นอนนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเคลือบอีก2เบอร์พร้อมกันนะครับช่วงเช้าเบอร์หนึ่งช่วงเย็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ตรงส่วนของล้อเนี่ยนะฮะเราจะเคลือบในส่วนของ Aqua Pro เข้าไปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้ขอลาทำงานต่อก่อนนะฮะสวัสดีครับ